สวัสดีครับผมพบกับรายการ AqualifeChannel กันนะครับ วันนี้นะครับผมเราจะมาอยู่ในร่วมเป็นสักขีพยานนะครับ กับการลงนาม MOU ข้อตกลงร่วมกันระหว่างกรมประมง และก็สมาคมการค้าปัจจัยการผลิตสัตว์น้ำนะครับผมในเรื่องของการใช้ปัจจัยการผลิตสัตว์น้ำที่มีคุณภาพนะครับ มีมาตรฐานและถูกกฎหมายปลอดภัยต่อสัตว์น้ำและผู้บริโภคนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภายในงานกันครับ
AQUABIZ, all the best knowledge for aquatic system.
ครับเรียนนายกสมาคมการค้าปัจจัยการผลิตสัตว์น้ำไทย คุณสรพัฒน์ ปนกร เลขานุการสมาคมการค้าปัจจัยการผลิตสัตว์น้ำไทย สมาชิกสมาคมการค้าปัจจัยการผลิตสัตว์น้ำไทย และผู้เข้าร่วมทางซูมทุกท่าน ผู้บริหารกรมประมง และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ วันนี้ถือเป็นวันสำคัญและเป็นวันแห่งความยินดีอย่างยิ่งสำหรับ กรมประมงและ พี่น้องผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำทั่วประเทศ ที่เราจะได้ร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ กับสมาคมการค้าปัจจัยการผลิตสัตว์น้ำไทย ซึ่งเป็นสมาคมที่มีความสำคัญ และมีศักยภาพ ในการพัฒนาภาคการประมง โดยเฉพาะ ภาคการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ ความร่วมมือในครั้งนี้ ไม่ได้เพียงเป็นการลงนาม MOU หรือ ความเข้าใจบนกระดาษเท่านั้น แต่เป็นการผนึกกำลังแห่งวิสัยทัศน์ของทั้งสององค์กรที่มุ่งมั่นในเป้าหมายเดียวกัน นั่นคือการพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำให้มีประสิทธิภาพเกิดความ ยั่งยืนในการผลิตสินค้าประมงที่มีคุณภาพและปลอดภัย ซึ่งความร่วมมือในครั้งนี้เชื่อว่าจะนำไปสู่การเพิ่มประสิทธิภาพ การดำเนินการเพื่อป้องกันปัญหา สารตกค้างและสารปนเปื้อนในสัตว์น้ำจากการเพาะเลี้ยง โดยเราจะร่วมมือกันสนับสนุนให้สมาชิก ของสมาคมการค้าปัจจัย การผลิตสัตว์น้ำไทยผู้แทนจำหน่าย และร้านค้าปัจจัยการผลิต ขายผลิตภัณฑ์ปัจจัยการผลิตเช่น ยาสัตว์น้ำอาหารสัตว์น้ำ และวัตถุอันตรายทางการประมง ให้มีการขึ้นทะเบียนถูกต้อง และมีการขออนุญาตเกี่ยวกับการขายปัจจัยการผลิตแต่ละประเภทตามที่กฎหมายกำหนด รวมทั้งที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเราจะร่วมกันส่งเสริม ให้ความรู้เกี่ยวกับกฎระเบียบข้อบังคับ ข้อปฏิบัติและข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำและการค้าปัจจัยการผลิตให้ผู้เกี่ยวข้อง ที่สำคัญคือเกษตรกรเป้าหมาย ผู้เพาะเลี้ยง เราจะร่วมมือกันจะสร้างกลไก ตามที่ได้ประชุมร่วมกันตาม รายละเอียดใน MOU เพื่อจะ ให้พี่น้องเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงทุกชนิดสัตว์น้ำ ได้มีความรู้ความเข้าใจเรื่องการใช้สารเรื่องปัญหา สารตกค้าง ที่สำคัญคือปัจจุบัน เราสู้กับต่างประเทศในการส่งออก ในฐานะเราเป็นครัวโลกก็คือคุณภาพและ การไม่มีสารตกค้างอันสินค้าของไทย หลังจากเราได้ทำ MOU ไปเราจะกระจาย เจ้าหน้าที่ของกรมประมง นักวิชาการของกรมประมงเจ้าหน้าที่สมาชิกของท่าน ตัวแทนผู้ค้าปัจจัย เซลล์ ที่จะต้องพูดคุยทำความเข้าใจให้กับ พี่น้องเกษตรกร ให้สู่จุดหมายเดียวกันก็คือ การมิให้มีสารตกค้างอยู่ใน ผลผลิตของเราซึ่งผมเชื่อมั่นว่าสิ่งเหล่านี้เมื่อเราได้ร่วมกันทำดีในวันนี้แล้วเราจะแก้ไขปัญหานี้ได้ เราทุกคนที่ได้ทำ MOU เราถือว่าเราเป็นผู้ก่อการดี นะครับที่มาร่วมกัน ซึ่งการก่อการดีมันก็มีอุปสรรคบ้างแต่ผมมองอุปสรรคเป็นเพียงคอขวดที่เราจะหาจุดเสี่ยง ระหว่างทางเพื่อแก้ไขคอขวดนั้นให้เป้าหมายสุดท้ายของเรา สู่การไม่ใช้ ปัจจัยที่มีสารตกค้างอยู่ในผลผลิตของเราเป็นเด็ดขาด ผมเชื่อว่า ถ้าทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นสมาคม การค้าปัจจัยการผลิตผู้แทนจำหน่ายร้านค้าปัจจัยการผลิตและเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงมีการขายมีการใช้ผลิตภัณฑ์ปัจจัยที่มีคุณภาพได้มาตรฐานและเป็นไปตาม กฎเกณฑ์กฎหมายที่กำหนดและนำข้อมูลข่าวสารไปสู่การปฏิบัติอย่างจริงจังเชื่อมั่นว่าปัญหาดังที่ผมได้เรียนมา ในการแก้ไขปัญหาสารตกค้างจะลดลงอย่างแน่นอน ซึ่งจะเป็นประโยชน์ทั้งผู้บริโภคภายในประเทศและการส่งออกไปต่างประเทศ นี่คือจุดเริ่มต้นของการสร้างความร่วมมือในมิติใหม่ในการก่อการดีของพวกเราที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเชื่อมั่นซึ่งกันและกัน และมุ่งมั่นร่วมกันที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นแน่นอน ในนามกรมประมง ผมขอแสดงความขอบคุณ อย่างสุดซึ้งต่อท่านนายกสมาคมค้าปัจจัย การผลิต สัตว์น้ำคนปัจจุบันและ ที่ผ่านๆมาและทีมงานทุกท่านของสมาคมสำหรับความตั้งใจจริงที่จะร่วมกันสร้างสรรค์สิ่งดีๆไปด้วยกัน เราพร้อมแล้วที่จะก้าวไปข้างหน้าด้วยกัน และทำให้วิสัยทัศน์ที่เราร่วมกันนี้เป็นจริงให้ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เรียนท่านอธิบดีกรมประมงนะครับ ท่านรองอธิบดีกรมประมง ท่านผู้บริหารกรมประมง เลขานุการ สมาชิกสมาคมการค้าปัจจัยการผลิตสัตว์น้ำไทยทุกท่าน และก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะครับ ในนามของสมาคมการค้าปัจจัยการผลิตสัตว์น้ำไทยนะครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในวันนี้ และขอขอบคุณท่านอธิบดีกรมประมงเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ได้กรุณากล่าวถึงความสำคัญของความร่วมมือในครั้งนี้อย่างครอบคลุมและสร้างแรงบันดาลใจให้กับพวกเราทุกคนนะครับ พวกเราที่สมาคมการค้าปัจจัยการผลิตสัตว์น้ำไทยรู้สึกตื่นเต้นนะครับกับโอกาสที่จะได้ทำงานร่วมกับกรมประมง ความร่วมมือในครั้งนี้ ถือเป็นก้าวที่สำคัญอย่างยิ่ง ที่จะเปิดประตูสู่การสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติต่อไปนะครับ กระผมขอเรียนว่าสมาคมให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง กับการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ ให้มีความยั่งยืน ปลอดภัยต่อผู้บริโภค และไร้สารตกค้าง ในสัตว์น้ำทั้งในอุตสาหกรรมกุ้ง และในอุตสาหกรรมสัตว์น้ำประเภทอื่นๆ และเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าทางสมาคมเองมีนโยบายในการสนับสนุน และให้ความร่วมมือในการผลิตสัตว์น้ำและการค้าปัจจัยการผลิตให้อยู่ในมาตรฐานที่ดี สอดคล้องกับนโยบายของภาครัฐ รวมถึงส่งเสริมให้สมาชิกของสมาคม ซึ่งทั้งหมดนั้นประกอบวิชาชีพอันเกี่ยวเนื่องกับการผลิตและการค้าปัจจัยการผลิตสัตว์น้ำ นำผลิตภัณฑ์ของตนของบริษัทตนนะครับ มาขึ้นทะเบียนตามประเภทของผลิตภัณฑ์ และสนับสนุนการใช้ปัจจัยการผลิตสัตว์น้ำอย่างถูกต้องอย่างเหมาะสม ซึ่งการให้คุณค่ากับการผลิตและการใช้ปัจจัยการผลิตดังกล่าว จะนับว่าเป็นนกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนการผลิตสัตว์น้ำที่ยั่งยืน และปลอดภัยต่อผู้บริโภคต่อไปนะครับ วันนี้จึงเป็นโอกาสอันดียิ่งของสมาคมที่จะได้มีความร่วมมือกับกรมประมง ในการร่วมสนับสนุน แลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร และร่วมกันแก้ไขปัญหาที่เกี่ยวข้องกับปัจจัยการผลิต โดยมีเป้าหมายสำคัญเพื่อให้สินค้าสัตว์น้ำเป็นที่ยอมรับ ปลอดภัยต่อผู้บริโภค และเกษตรกรสามารถประกอบอาชีพเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำได้อย่างมั่นคง และยั่งยืนต่อไป สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณท่านอธิบดีกรมประมง และทีมงานทุกท่านจากกรมประมงสำหรับความพยายามและความตั้งใจในการผลักดันความร่วมมือครั้งนี้จนสำเร็จเกิดขึ้นได้จริงเริ่มต้นแต่วันนี้เป็นต้นไป พวกเราทุกคนนะครับ พร้อมแล้วที่จะเดินหน้าไปพร้อมกับท่าน และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าความร่วมมือในครั้งนี้จะเติบโตและยั่งยืนสืบไปขอขอบพระคุณครับ
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางสมาคมผู้ค้าปัจจัย การผลิตหรือTABAที่ได้ร่วม กันลงนาม MOU กันในวันนี้ ซึ่งมีเป้าหมายที่สำคัญก็คือการที่จะ ลดการใช้ สารตกค้างในสัตว์น้ำนะครับ โดยเฉพาะกุ้ง เราก็ทราบกันดีนะครับว่าสถานการณ์โลกปัจจุบันแข่งขันกันที่เรื่องคุณภาพฉะนั้นการเพาะเลี้ยงของประเทศไทยนอกจากเราได้เกณฑ์มาตรฐาน JAP มาตรฐานต่างๆแล้วเนี่ย ที่สำคัญที่สุดปลายทางจะต้องไม่พบสารตกค้างที่อยู่ในสัตว์น้ำที่ไปสู่ผู้บริโภคทั้งภายในประเทศและผู้ส่งออก ครับประกอบกับในช่วงที่ผ่านมา กรมประมงก็ได้ร่วมกับ ผู้ประกอบการนะครับใน ในหลายพื้นที่นะครับที่ได้มาร่วมกันพูดคุยว่าเราจะแก้ไขปัญหา ในการใช้สาร ตกค้างนะครับที่ยังมีอยู่บ้างได้ยังไงก็เป็นห่วงเวลาที่เหมาะมากที่ทางสมาคมค้าปัจจัยคือTABAนะครับได้มาร่วมกันดำเนินการในเรื่องนี้ซึ่งหลังจากนี้เองก็ยังมี ห่วงเวลาที่จะต้องทำงาน นะครับกันเพิ่มขึ้นเพื่อที่จะ ลงกันไปในพื้นที่ไปให้ความรู้พี่น้องเกษตรกรนะครับผู้เพาะเลี้ยงต่างๆที่สำคัญนะครับผู้ค้าปัจจัยทั้งหลายเราก็รณรงค์ให้มาขึ้นทะเบียนกับทางราชการเราจะได้มีการควบคุมติดตามนะครับรู้ที่ไปที่มาแล้วถ้าเกิดปัญหาตรงไหนเราก็สามารถเข้าไปแก้ปัญหานั้นได้ทันทีในการลงนามในวันนี้เองก็ได้นำประเด็นปัญหาที่ยังมีอยู่บ้างนะครับเอามาพูดคุยกันที่เราจะร่วมกันแก้ปัญหาต่อไปกรมประมงเองก็รับในหลายเรื่องโดยเฉพาะที่จะอำนวยความสะดวกในการขึ้นทะเบียนต่างๆให้มีความรวดเร็วการจะส่งวิทยากรจากกรมไปให้ความรู้ในกลุ่มแม้แต่กลุ่มเล็กๆที่รวมกลุ่มกันเพื่อ ที่จะให้ความรู้ที่ในพื้นที่กรมประมงก็ยินดีที่จะส่งนักวิชาการนะครับลงไป ร่วมกับ สมาชิกของสมาคมนะครับหรือทางกลุ่มบริษัทของ สมาชิกของTABAที่วันนี้ได้ข่าวว่าได้ถึง 47 บริษัทที่อยู่ในเครือข่ายที่อยู่ของสมาคมแล้วครับ
จริงๆสิ่งที่เราเซ็น MOU วันนี้เนี่ย มันเป็นเจตนารมณ์เป็นความตั้งใจเบื้องต้นของสมาชิกของสมาคมการค้าปัจจัยการผลิตสัตว์น้ำไทยทุกคนเลยครับปกติแล้วสมาชิกสมาคมเราเนี่ยก็มีความตั้งใจที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ถูกต้องตามกฎหมายมีการบริการที่ได้ ถูกต้องตามหลักวิชาการนะครับสินค้ามีคุณภาพ ผู้ใช้ซื้อไปแล้วคุ้มที่จะใช้ นี่คือสิ่งที่เราตั้งใจทำกันมาโดยตลอดแต่วันนี้การมาเซ็น MOU เนี่ยครับคือเป็นการประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันระหว่างภาครัฐคือกรมประมงแล้วก็ผู้ค้าปัจจัยว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยพวกเราจะ จริงจังตั้งใจที่จะทำเพื่อให้เกิด ทิศทางที่ชัดเจนว่าถ้าท่านใดเลือกที่จะใช้ปัจจัยการผลิตผลิตภัณฑ์ ที่มีคุณภาพจากสมาคมการค้าปัจจัยการผลิตสัตว์น้ำไทยเนี่ยนอกจากว่าท่านจะได้รับการบริการที่ดีสินค้ามีคุณภาพสมราคา เชื่อถือได้ท่านยังมั่นใจได้ว่าเรื่องการปลอดสารตกค้างเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ท่านได้รับแน่นอนนะครับโดยที่ท่านไม่ต้องกังวล ทางสมาคมจะพยายามทำทุกวิถีทางในทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนนะครับสินค้าตัวไหนที่ต้องขึ้นทะเบียนเราขึ้นทะเบียนสินค้าตัวไหนที่ไม่จำเป็นต้องขึ้นทะเบียนนะครับโดยกฎหมายไม่ได้ครอบคลุมไว้เราจะมีการตรวจยืนยันเพื่อรับรองตัวเองว่าสินค้าเหล่านี้เนี่ยต่อให้ไม่ได้ถูกควบคุมโดยกฎหมาย หรือไม่ต้องขึ้นทะเบียน แต่เราก็ยืนยันตัวเองว่าเราตรวจเพื่อให้ ทุกอย่างในอุตสาหกรรมกุ้งไทย ซึ่งวันนี้มีความจำเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะใช้จุดแข็งในเรื่องของการปราศจากสารตกค้าง ตามที่ทางสมาคมแช่เยื่อแข็งไทยเรานะครับ วางแผนในการทำการตลาด ขณะนี้ทั้งโลกเนี่ยเขาไปแล้วฮะเขาค่อนข้างจะมีกลยุทธ์เฉพาะตัวของเขาเพื่อให้สามารถไปต่อได้ แต่ของเราเองเนี่ยกลยุทธ์สำคัญที่เราถือว่าเราทำสำเร็จมาโดยตลอด มีภาพลักษณ์ชื่อเสียงคือปราศจากสารตกค้าง ฉะนั้นทุกท่านที่ใช้ปัจจัยการผลิต อาจจะกังวลว่าปัจจัยการผลิตเนี่ยคือต้นเหตุของสารตกค้างไหม วันนี้คือที่เราจะทำก็คือจะบอกว่าปัจจัยการผลิตที่มาจากสมาคมการค้าปัจจัยการผลิตสัตว์น้ำไทยเนี่ยจะปราศจากสารตกค้าง ท่านสามารถใช้ได้อย่างมั่นใจเชื่อถือได้นะครับ นั่นคือเป็นวัตถุประสงค์ว่าวันนี้เรามาประกาศอย่างเป็นทางการตกลงใจร่วมกันว่าเราจะเป็นผู้ส่งมอบผลิตภัณฑ์ที่ไม่สร้างปัญหาเรื่องสารตกค้าง ให้กับทั้งผู้เลี้ยง ให้กับทั้ง ผู้จำหน่าย และให้กับทั้งผู้บริโภคนะครับ นั่นคือเจตนารมณ์เราครับวันนี้